งานฉลองมงคลสมรสของเอ๊ะ ศศิกานต์กับหนุ่มรุ่นน้องลูกครึ่งอิตาลีญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่เศรษฐกิจประจำองค์การสหประชาชาติ ดอมโดมินิกวินเซนต์ลียง หลังคบหากันมาได้เพียงปีครึ่งนะคะ โดยมีพิธีหมั้นแบบไทยเมื่อวานนี้ รวมถึงพิธีแต่งงานตามแบบคริสต์ที่โบสถ์สัมพันธวงศ์ในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ
ตื่นเต้นนิดหน่อยตอนก่อนที่จะเริ่มงานที่โบสถ์นะคะก็ ก็เป็นแต่ว่าเป็นความตื่นเต้นที่เป็นความรู้สึกที่ดีที่เออรู้สึกว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราจะได้ทำอะไรแบบนี้กับกับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซาบซึ้งนะคะน้ำตาคลอ <laughs> ก็มีมีเสียน้ำตากันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทั้งคุณพ่อคุณพ่อเอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซาบซึ้งก็เป็นความรู้สึกที่ดีที่ครอบครัวเขาเองก็สนุกด้วยเราเองก็คือมันเป็นความรู้สึกของวันที่ดีมากๆวันหนึ่งในชีวิตค่ะเอ่อเราเราเจอกันในตอนวันเกิดเขานะคะแล้วก็นะวันนั้นเนี่ยก็เราทั้งคู่ก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะมาถึงวันนี้มานั่งอยู่ตรงนี้ต่อหน้าทุกคนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เขาก็บอกว่าเขาจะดูแลแล้วก็จะจะเดินไปด้วยกันจนกว่าแบบตายจากกันไปอะไรเงี้ยค่ะก็เราก็ อยากจะอยู่จนแก่เฒ่าด้วยกันนะคะเวลาที่เราเห็นภาพคนแก่ๆเดินจูงมือกันอะไรเงี้ยเราก็ หวังว่าจะเป็นแบบนั้น
ทั้งคู่ได้จดทะเบียนสมรสกันแล้วที่สหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสำหรับการฮันนีมูนนั้นหากจัดคิวว่างลงตัวในกลางปีหน้า ก็จะอยากไปเที่ยวแอฟริกาและพร้อมมีทายาททันทีค่ะ